ตอนนี้ผมก็มาถึงที่ส่งรถวันนี้เลยนะครับนัดกับพี่เจ้าของรถไว้เรียบร้อยแล้วครับแต่วันนี้ขออนุญาตเอา Lambda สีเทาขับมาโชว์อีกคันหนึ่งนะครับจะได้ร่วมในเฟรมกล้องวันนี้นะครับคันนี้นะครับสีแดงคันที่จะมาส่งให้พี่ลูกค้าวันนี้ก็คือเจ้า MitsubishiCeleate แต่จะมาเล่า detail คันนี้เพื่อนๆฟังคันนี้เป็นคันที่ผมอยากได้มากก็คือ BMW 2002 นะครับคันนี้2ประตูคูเป้สี
I wanna say something. Yeah. Let's go. Yeah, I don't know where she came from, but goddamn, I wanna say something.
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทางช่อง YouTube Old School นะครับ กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนนะครับไปส่งรถ 1 คันนะครับ เป็นรถคันที่ผมเพิ่งปั้นเสร็จนะครับ เพื่อนๆเพื่อนอาจจะเห็นรีวิวคร่าวๆบ้างแล้วนะครับ ที่ผมทำคลิปไว้ครั้งที่แล้วนะครับ ก็จะมีทั้งMitsubishiCeleate MitsubishiLambda แล้วก็ Volvo แล้วก็อีกหลายๆคันนะครับ แต่วันนี้นะครับผมมาส่ง 1 คันนะครับ เป็นคันล่าสุดที่ผมเพิ่งปั้นเสร็จนะครับ ก็คือเจ้า MitsubishiCeleate นะครับ ยุค 1970 นะครับ ประมาณปี 75 แล้วกันคร่าวๆนะ เดี๋ยวเราจะไปลง detail ให้ฟังนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะครับ ว่าผมเริ่มปั้นมาตั้งแต่ กี่วันกี่เดือนกี่ปีอะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆแล้วก็ทำอะไรไปบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเจอรถของพี่เจ้าของเขาวันนี้พี่เจ้าของเขาไม่อยู่นะ ขออนุญาตเขาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆชมหน่อยแล้วกันพอดีเขามีรถคลาสสิกหนึ่งคันจอดอยู่ที่โชว์รูมบ้านเขานะครับไปเดี๋ยวเราไปชมคลิปวันนี้กันครับ โอเคครับเพื่อนๆครับตอนนี้ผมก็มาถึงที่ส่งรถวันนี้เลยนะครับนัดกับพี่เจ้าของรถไว้เรียบร้อยแล้วครับแต่วันนี้ขออนุญาตเอา Lambda สีเทาขับมาโชว์อีกคันหนึ่งนะครับจะได้ร่วมในเฟรมกล้องวันนี้นะครับคันนี้นะครับสีแดงคันที่จะมาส่งให้พี่ลูกค้าวันนี้ก็คือเจ้า MitsubishiCeleate 1975 นะครับรถคลาสสิกยุค 70 นะครับเป็นทรงเรโทรคลาสสิกเท่ๆนะครับแต่จะมาเล่า detail คันนี้เพื่อนๆฟังคันนี้เป็นคันที่ผมอยากได้มากก็คือ BMW 2002 นะครับคันนี้ 2 ประตูคูเป้สีดำอันนี้รถพี่เจ้าของเขานะครับขออนุญาตถ่ายให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วกันนะครับไปเราไปดู detail รอบๆรถนะครับ สภาพคันนี้คือโดยรวมผมดูแล้วประมาณสัก 90% นะเกือบ100ละสภาพดีมากๆคือเป็นรถที่หายากมากๆเลยนะเพื่อนๆในเมืองไทยคือสภาพดีๆอ่ะมันแพงบางคันแม่งไปเป็นล้านเลยนะ เนี่ยคือมันเป็นรถแบบตรงยุคที่แบบว่า2ประตูแบบที่แบบคนเขาหาเล่นกันนะครับตัวนี้เป็น BM 2002 น่าเก็บอีกหนึ่งรุ่นนะครับเดี๋ยวเราจะไปดู detail ในรถกันนะครับ อ่ะเปิดประตูเข้ามาครับนี่เป็นไงแผงประตูพี่ก็ทำสีน้ำตาล ช็อกโกแลตสวยๆเลยครับพรมก็ปูใหม่นะครับสีแดงเลือดหมูนะครับแล้วก็เบาะเนี่ยครับเพื่อนๆเบาะทรงแบบเหมือนคล้ายๆแบบ racing อ่ะคล้ายๆรถแข่งอ่ะ พูดถึงยุคประมาณ60-70นี้ พูดถึงมันก็เป็นรถ feel แบบ เท่ๆได้เลยนะครับเนี่ยคอนโซลหน้าเรียบร้อยหมดแล้วนะครับแอร์ก็เป็นแบบแขวนนะครับคันนี้ได้เกียร์กระปุกมานะครับของ BMW นะครับเพื่อนๆนี่หัวเกียร์ตรงรุ่นสวยเลยครับ แล้วก็เบาะภายในเรียบร้อยงานดีมากนะครับพวงมาลัยสวยๆคอนโซลครบๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะตามหามารีวิวให้เพื่อนๆชมแล้วกันอ่ะเดี๋ยวเราไปดู คันที่เราจะมาส่งรถวันนี้ดีกว่า อ่ะเดี๋ยวเราไปดูคันแดงกันดีกว่าเพื่อน นี่เป็นไงครับปั้นเสร็จประมาณ1 เดือน กว่าๆนิดๆนะครับแล้วก็ ทำสีเก็บสีเก็บงานใหม่เปลี่ยนล้อให้ใหม่แล้วก็เปลี่ยนยางใหม่แล้วก็ เขาเรียกอะไรติดฟิล์มทั้งคันเลยรอบคันเลยฟิล์มตัวนี้ใช้เป็นของไฮคูนะครับเพื่อนๆประมาณ 30% แล้วก็ความใสมันอ่ะก็ ออกฟ้าๆเทาๆนิดๆนะครับก็มองเห็นข้างในนิดๆหน่อยๆเป็นประหลอดนี่ให้ดูก่อน สวย อุปกรณ์ครบนะครับผมเก็บงานให้เรียบร้อยหลังคาเนียนกิ๊บเลยครับเย็บแบบเดินได้แบบโอ้โหสวยๆเลยนะครับ ไปดูภายในกัน นี่เปิดเข้ามานะครับแผงประตูยังเป็นแผงประตูเดิมนะครับเพื่อนๆเย็บได้สีแดง เบาะกำมะหยี่นะครับผสมกับหนังสีดำนะครับโอ้โหสวยๆเลยครับเพื่อนๆพวงมาลัยตรงยุคตรงรุ่นมาเลยครับเป็นของ MitsubishiCeleate ตรงรุ่นมาเลยแล้วก็คอนโซลหน้าอะไรทุกอย่างครบเกียร์เดิม เป็นเกียร์5 speed นะครับครบเลยเบรกมือใช้ได้หมดไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวทุกอย่างใช้ได้ครบนะครับคันนี้เป็น2ประตูคูเป้ก็จริงนะเพื่อนๆแต่ว่าเบาะหลังเนี่ยนั่งได้ด้วยนะทั้งหมดนั่งได้4คนอ่ะ เนี่ยสวยๆเลยครับ มาคันสุดท้าย เป็น Lambda ที่ผมทำคลิปรีวิวเอาไว้ครั้งที่แล้วนะครับเพื่อนๆใครสนใจคันนี้ยังขายอยู่นะยังอยู่นะเพื่อนๆ 399,000 บาทนะครับเลขกลมๆไป 400,000 แล้วกันแต่ถ้าสนใจก็มาต่อรองกันที่รถได้นะครับล้อ American Racing 4 วงก็น่าจะประมาณ 6-7 หมื่นแล้วรวมยางโอ้โหจบครบ แล้วยังไม่พอได้เพื่อนๆนะยังมีไอ้นี่อีกซุ้มล้อเนี่ยเดิมๆมันไม่มีนะเดิมๆมันแบบเรียบๆเนี่ยผมให้ดูสองข้างเลยเห็นไหม เนี่ย เพื่อนๆดูมิติเห็นไหมอย่าง Celeste เห็นปะมันไม่มีซุ้มล้อผมตีซุ้มล้อมาอย่างนี้มันมีซุ้มล้อเห็นไหมเพื่อนมิติรถมันจะกว้างใหญ่กว่าเยอะเลยสวยมาก แต่แล้วแต่คนชอบแต่ส่วนมากถ้าเขาแต่งกันเต็มๆนะครับมันก็จะต้องมีนะดูดิมิติรถสวยๆเลย พาไปดู BM อ่ะอย่าง BM ไม่มีเห็นไหมเพื่อนๆ Celeste ผมก็ไม่มีนะมันก็จะโล่งๆนะอันนี้คือคันเทาคือมาแต่งมาเรียบร้อยแล้วล้อครบออฟเสร็จโหหล่อสวยๆเลย นะครับอันนี้ 399,000 บาทยังเหลืออยู่นะครับเพื่อนๆถ้าใครสนใจก็อย่าลืมทักมาในช่อง Old School พวกเรานะครับโอเควันนี้ขอลาเพื่อนๆไปก่อนกับรถทั้ง3คันของคลิปนี้นะครับก็คือ BM 2002 MitsubishiCeleate สีแดงนะครับแล้วก็ MitsubishiLambda สีเทานะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราช่อง Old School นะครับจะได้โตไวๆและอย่าลืมกดติดตามดูคลิปรถเก่าๆเท่ๆอีกเช่นเคยนะครับลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ